ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นต้นเสียงในการสวดธรรมจักร อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิโมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมาสปมาตตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต ตโรบุริสธรรมสารติสันตาเทวมโนสานังโพโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสัมทิติโกอาการ เฮหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวริตาโพวินโยเหติโสปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะกสังโฆโอโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
กสังโฆ
มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจันตาริปุริสยุคานิอันดาปุริสบุคลาเอ
ภะคะวะโตสาวกสัง
โคอาหุนายโยปาหุนายโยทังอินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญัง ทางโรกัสสติ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคตา ทานตระโขปะกวาปัญจวาคิเยปิโคอามัมเตสิตเวเมภิกเวอันตาปาปสิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกา
โยโค
โนคัมโมโปตุสนิโกอนริโยอนาตสันนิโตโยจายังอันตกิลมัฏฐานุโยโกตุโขอนริโยอนาตสันนิโตเอเตเตภิง
เว
อุโพอันเตอนุปคามมาสิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมโพธาจากกุกลเนียญาณกรณีอุปสมายะอภิน
ยายสัมโพ
นายเนมานายสังวานตติกตมาจะสาภิกเวมาสิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังกุกลเนียญาณ
กรณี
อุปสมายะอภิญญายสัมโพนายเนปานายสังวานตติอายเมวะอริโยอาทังกิโกมาโกเสยติตัง
สัมมา
ทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังขอน
สาภิก
มาสิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังคุกลเนียญาณกรณียอุปสมายะอภิญญายสัมโพนายเนพาน สังวาตติอิดังขอปนาภิกเวตุขังอริยสัจจังสาติปิทุกขาสราปิทุกขามรณะปิทุกขังสอน
ปริเทว
ขโทมนาสุปายาสาปิทุขาอาปิเยยิสัมปโยโกตุโกปิเยยิวิปโยโกตุโกยัมปิสังนลปฏิตาปิทุขังสังขีเตนะปัมจุปทานาคันธาทุขาอิดังโกปนาภิกเวตุกสมุทัยโยอริยสัจจังญายังตัณหาโปโนปวิกานันทิราสสหกตาตาตระทินันทินิเสยติตังกามตัมนาภวตันนาวิว หาอิดังโกปนาภิกเวตุกนิโรโทอริยสัจจังโยตาสายเยวตัน วิลางกนิโรโตจาโกปฏินิสาโคโมติอนรโยอิดังโกปนาภิกเวตุกนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาดังกิโกมังโคเสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมา โมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุง ยสานจันติเมภิกเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปา
ทิวิชาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังโทขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิง ปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุรปาริยานังอุรปาริปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปา
ทิอาโรโก
อุตปาทิตังขอปนิทังโทขังอริยสัจจังปริญญาติเมภิกเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาริปัญญาอุตปา
ทิวิสา
อุตปาทิอาโรโกอุตปาทิอิทังโทกสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจัก
ขุงอุทปา ทิญาณังอุทปาทิปัญญา
ยาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังโทขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโน
สุเตสุ
ธัมเมสุจากโกงอุตปาทิญาณังอุตปาริปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังโท
ขสมุทัยโย
ริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจากโกงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปา
ทิอาโร
โกอุตปาทิอิทังโทกนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจากโกง
อุทปา
ทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิตังขอปนิทังโทกนิโรโทอริยสัจจัน
จาจิกาตาปัน
ติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจากโคงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปา
ทิอาโร
โกอุตปาทิตังขอปนิทังโทกนิโรโทอริยสัจจันสาสิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัม
เมสุจากโกงอุทปา
ทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิอิทังโทกนิโรธกามิเนียปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิง
เว
ปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจากโกงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปา
ทิอาโรโกอุท
ปาทิตังขอปนิทังโทกนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจัมภาเวตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันโน
สุเต
สุธัมเมสุจังโคงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโรโกอุตปา
ทิตังโข
ปนิทังโทกนิโรธกามิเนปฏิปทาอริยสัจจัมภาวินตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัม
เมสุจากโกง
อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิยาวกีวันจะเมภิง
เวอิเมสุจตุสุ
อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังตวาตสากาลังยดาปัวตังญาณทัสสนังนัง ทังอโหสิเนวตาวาหังภิกเวสเทวเกโรเกสมารเกสพรหมเกสสมณปามณิยาปชายสเทวมโนสายอนุ สัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกเวอิเมสุตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง
ทวาทสากา
ลังยถาโพตังญาณทัสสนังสุทังอโหสิอัฏฐาหังภิกเวสเทวเกโรเกสมารเกสพรหมเกสสมณปามณิยาปชายสเทวมโนสายอนุ สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมธาสนังอุตปาติอโกปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาติตานิภวติอิดมโวจะภะคะวาอันตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตปาสิตังอภินันดุงอิมัสสมินจะปนเวยกรัสมิงพัญญมาเนอายาสมโตกอนยัน วิลชังเวตมารังธรรมจังคุงอุตปาทิยังกินติสมุทัยธรรมังสาพันตันนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะปะกวตาธรรม มาเทวาสานธรรมโนสาเวสุงเอตัมภะคะวตาปาราณสียังอิสิปตเนมิกาดาเยอโนตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวามติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวะโรกาสมินติ ภูมานังเทวานังสัมตังสุตวาจาตุมหาราสิกา
เทวาสัทธมโน
สาเวสุงจาตุมหาราสิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสันตมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามา
เทวา
สันตมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสันตังสุตวาสุสิตาเทวาสันตมโนสาเวสุงตุสิตานัง
เทวานัง
ทังสุตวานิมมานรติเทวาสันตมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสันสุตวาปรณิมิตวสวัตติเทวาสันตมโนสาเวสุงปรณิมิตวสวัตตินัง ทังสาทังสุตวาพระมปริสสาเทวาสันตมโนสาเวสุงพระมปริสสานังเทวา
สัทธังสุตวาพระ
มปรหิตาเทวาสัตมโนสาเวสุงพระมปรหิตานังเทวานันสัตังสุตวามหาพระมาเทวาสัม สาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสันตังสุตวาปริตภาเทวาสัตมโนสาเวสุงปริตภานัง
เทวานัง
ทังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัตมโนสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอภาสระเทวาสัตมโนสาเวสุงอภาสระนังเทว สัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุงปริตสุภานังเทว สัทธังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสัมตมโนสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวา
นังสัทธังสุ
ทวาสุภคิมมากาเทวาสัตมโนสาเวสุสุภคิมมากานังเทว
วานัง
สัทธังสุตวาเวหปราเทวาสัมตมโนสาเวสุงเวหปรานังเทวานังสัน
ทังสุตวาอวิหา
เทวาสันตมโนสาเวสุงอเวหานังเทวานังสันตังสุตวาอัตปาเทวาสันตมโนสาเวสุงอัตปานังเทว
วานัง
สันตังสุตวาสุทสาเทวาสันตมโนสาเวสุงสุทสานังเทวานัง
สัทธังสุตวา
สุทสีเทวาสัทธมโนสาเวสุงสุทสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอากานิตกาเทวาสัต
ธรรมโน
สาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกทายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัต
ติตัง
อาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโรกาสมินติ อิติอเตระกเนนะเตม
นะโม
เตนะยาวะพรหมโรกาสะโทอาโปคันสิอนันจสสะสีโรกตาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัม ที่อาปมาโนจะโอระโรโอภาโสโรเก
ปาตุ
อติกเมวะเทวานังเทว ภาวังอัตโคปะควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสโกกน
โยอัญญาสิวัตโ
โกนทันโย ตังยัสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง
สาธุ
อาโห สิต
พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ
ิ
สาธุเด้อข้าพเจ้ามากราบมาไหว้ สถูปเจดีย์ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมจักรกับปวัตนสูตร เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในเขตสถานที่นี้ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเด้อลัดคิวรวยให้ออกตนญาติโยมแด่รวยบุญรวยวาสนารวยบุญรวยบารมี ปาฏิหาริย์มีจริง ถึงคิวคุณโยมละนา เศรษฐีคนใหม่ เศรษฐีคนต่อไป ขอให้เป็นคุณโยมน้อมรับสาธุ เฮงเฮงรวยรวยปังปังให้ตังไหลมาเทมานะสาริติ เพียง